สวัสดีฮะคู่นี้มาชมรถถังกับเทนชินนะครับ คู่นี้ชกกันเมื่อ 16 มิยอ 61 ครับแม่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะฮะ เป็นศึกที่มีความหมายมากสำหรับรถถังนะครับเพราะมีเดิมพันเป็นเข็มขัดแชมป์รายการใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเจ้าบ้านอย่างเทชินจะแพ้ไฟนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะถือเป็นตัวชูโรงของรายการนี้ด้วยครับมา นี่นะครับรถถังจิตเมืองนนท์ฮะจากประเทศไทยครับมา ดูฮะ
スタジアムスーパーフェザー級2位
ดูว่าเขาจะโดนปล้นชัยแบบไหนนะครับ ในศึกครั้งนี้ฮะมา นี่ครับ ฟิตไปฮะรถถัง ขวัญใจชาวไทยเลยครับเบอร์หนึ่งครับปัจจุบันค่าตัว15 ล้านนะครับต่อ1ไฟฮะโอ้โหรถถังจิตเมืองนนท์ฮะ
所属
อันนี้เทนชินนะครับมา
バンタム級王者
ดูฮะ
那須川。
คู่นี้ชกกันยาวนะครับ มาดูเกมมาชกยกที่หนึ่งครับเริ่มครับ มารถถังนั้นเดินฝ่ายเข้าหาเตะขวาทักทายเทนชินครับเตะซ้ายทักทายเทนชินฮะ เทนชินกระแทกซ้ายออกมา เตะซ้ายหนึ่งดอกครับเตะซ้ายครับมาหัวขาครับรถถัง ต่ำกว่านะฮะ เตะซ้ายหนึ่งทอครับมา โยกไหลเข้าใส่ครับเตะซ้ายหนึ่งทีฮะ มาเทนชิน สีผม แสบตามากเลยครับ โอ้ยเตะซ้ายครับมากวาดถัง กวาดลานรถถังล่วงไปข้างล่างครับมา เทนชิน รถถังตบซ้ายต่อยขวาครับมา อย่าแย่ลังแตนฮะ โยกเข้ามาครับรถถังเตะซ้ายอีกแล้วฮะ เตะไปที่หัวเหนือหัวเข่านะครับเตะให้ขัดครับมารถถังบอกต่อยเข้ามาเทนชิน ว่ารับได้ต่อยเข้ามาต่อยคืนฮะรถถัง โยกไหล ลีลาของแกฮะสไตล์รถถังนะฮะ ต้องบู๊แหลกลานครับ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูครับรถถังต่อย นี่ครับตบหน้าโชว์ฮะบอกไหวต่อยเข้ามาเทนชิน เตะขวาครับรถถังมา เดินเข้าหานะครับรถถัง ถีบโอ้จะถีบหน้ารถถังครับมาเทนชิน เล่นของสูงซะแล้วครับ มารถถังเดินเข้าหาฮะ เตะซ้ายหนึ่งทีฮะโอ้ยกระโดดเข่าลอยซ้ายครับเทนชินโอ้โหแย่หลังแตนนะครับรถถังเริ่มมีน้ำโหครับต่อยครับ เตะซ้ายหนึ่งทีโอ้ยโดนซ้ายของเทนชินคืนมาครับลำตัว มีถีบหน้าให้เห็นนะฮะ ไม่สนครับรถถัง เดินอย่างเดียวครับรุ่นนี้ไม่มีเกียร์ถอยฮะ แหม่แกต่อยซ้ายครับเทนชิน หมัดแกน่ากลัวครับตัวเตะขวาบนครับเตะซ้ายคืนครับมา จังหวะหวดแข้งฮะ เตะขวาครับรถถัง เตะขวาอีกทีครับมาหวดไปเลยฮะเทนชินถีบออกมาฮะ กลัวที่ไหนครับมา ไม่กลัวนะฮะเทนชิน เตะขวาครับอุ้ยมาเทนชินเตะขวาเตะซ้ายคืนนะฮะ จังหวะจับขาจะต่อยฮะ รถถังขยับหลอกทันฮะ เตะโอ้ยเตะขวาครับรถถัง แท็กซ้ายสองทีฮะเทนชิน หมดยกที่หนึ่งครับ มาต่อเกมวันที่ยกที่สองครับ รถถังเป็นไฟเดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะ เตะซ้ายครับโอ้ยเทนชินเอาปะคัดซ้ายขึ้นมาฮะมันสวยฮะ จับขาไม่ได้ครับไม่จับขารถถังฮะ เตะขวาครับโอ้โหสวยฮะเตะบน เทนชินต่อยไม่ถึงนะฮะเตะขวาหนึ่งทีครับมา โอ้ยโอ้ย โดนกระจับหรือเปล่าครับมา จังหวะครับลูกครับดอกฮะ ต่อยคืนครับเทนชินต่อยซ้ายครับเตะซ้ายคืนครับมา รถถังกะบวกเหมือนกันนะฮะ แท็กซ้ายโอ้ยถีบรถถังล่วงครับมาเอาเป็นเรื่องครับมา โอ้จังหวะถีบสวยครับเทนชิน อุ้ยอุ้ยต่อยซ้ายถึงนะฮะรถถัง เตะขวาฮะ โยกหัวเข้าหาเตะขวาครับรถถัง ยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับรุ่นนี้ ยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับมาอุ้ยโดนเข่าครับ จังหวะอุ้ยจังหวะเทนชินต่อยน่ากลัวมากครับ จังหวะต่อยฮะดู ซ้ายครับรถถังมาต่อยซ้ายโดนนะฮะ จังหวะก้มไปต่อยโดนซ้ายคืนครับโอ้ยอุ้ย อุ้ย ต่อยแม่นครับเทนชินมา โอ้กำลังมันครับเทนชินทำหน้ากำลังมัน โอ้โห เตะขวาหลุดครับซ้ายก็หลุดครับรถถังเอ้า เดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะเจ็บยิ่งเดินฮะต่อยครับ เตะขวาครับ เตะซ้ายครับรถถัง เทนชินรอจังหวะบวกหมัดอยู่นะครับหมัดซ้ายของแกครับนี่ครับจังหวะออกหมัดฮะ มา จะปิดเกมเร็วครับเทนชิน เตะขวาครับมา แม่จังหวะออกหมัดซ้ายแล้วออกขวาตามครับเตะยิงหนึ่งทีฮะรถถัง ใครจะพลาดก่อนใครนะครับมา จังหวะเข่าลอยครับแม่ยกขาสูงครับ ล่วงไปเองนะฮะจังหวะนี้เทนชิน
ラスト30秒。
นี่ครับรถถังเอาคืนมาเตะขวาฮะ พลาดไปที่หน้า เตะขวาต่อยซ้ายครับโอ้ยบวกครับรถถังมามีซึมครับเทนชิน โอ้ย แม่จังหวะบวกขวาตะกี้มีซึมนะฮะ ต่อยซ้ายคืนครับเทนชิน เกี่ยขาครับโอ้โหมา ต่อฮะ รถถังไม่สนครับเดินอย่างเดียวครับรุ่นนี้ จะหนีไปไหนครับมาหมดยกที่สองครับ มาต่อเกมมาที่ยกที่สามครับ จังหวะเดินเข้าหามันเดิมครับรถถัง ตำนานรถถังฝั่งธนนะฮะกินเหล็กครับรุ่นนี้ เตะขวาครับมาโอ้โหแกว่าออกหมัดขวาน่ากลัวเท่าถังบอกเดินเข้ามาอย่าหนีฮะอย่าหนีมากครับเทนชิน มาเยือนถึงประเทศแล้วครับ นี่ครับต่อยขวาครับรถถังเตะขวาหนึ่งทีฮะมา สวยมาบอกให้ลุกมา ลุกไวๆฮะเทนชิน เตะขวาครับเอาต่อยซ้ายคืนนะเทนชิน นี่ครับจังหวะออกหมัดซ้ายเขาน่ากลัวนะฮะเทนชิน โอ้ยดูจังหวะบวกครับ อุ้ยเตะซ้ายก้านคอรถถังครับรถถังโอ้ย อาปากบอกเตะเข้ามาครับโอ้โห ไปครับกำลังมันครับรถถัง ยิงเจ็บยิงบ้าฮะ มาดิครับ รถถังจากประเทศไทยครับไม่กลัว บวกอย่างเดียวครับดูครับ ต่อยครับเตะ มาหัวลอดเชือกมาหัวลอดเขาไปเลยครับ มา แลกอาวุธกันใกล้ๆนะฮะ มาต่อฮะ กลัวที่ไหนครับเทนชิน ชื่อรถถังไม่กลัวครับจังหวะถังต่อยซ้ายลำตัวฮะโอ้ยเทนชินบวกซ้ายคืนมาฮะมา จังหวะก้มไปต่อยนะครับโดนต่อยคืนครับเตะซ้ายครับรถถัง อย่าจับขาครับเทนชิน กติกาคิกบ็อกซิ่งนะฮะ เดินเข้าหาครับเตะโอ้ยจังหวะต่อยขวาลำตัวครับมา แกหนีเยอะแกถอยเยอะนะครับเทนชิน โอ้โหเสียบเข่าขวาสวยฮะมาลากเข่ามาแต่ไกลฮะ มา ถีบออกฮะรถถังถีบ เตะซ้ายครับเตะซ้ายสองแข้งครับสวยฮะโอ้ยเตะขวาหนึ่งทีครับมา เตะขวาดอกโอ้ยเตะซ้ายอีกทีครับโอ้ย มาเทนชินคืนด้วยหมัดฮะ นี่ครับหมัดกับแข้งครับ ใครจะแข็งกว่ากัน โอ้ยหนีเยอะครับเทนชิน รถถังเดินเข้าหาใส่อย่างเดียวครับตอนนี้เสียบมา จังหวะออกซ้ายไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ แม่แกถอยเกินครับเทนชิน รถถังมาต่อยในประเทศเขานะโอ้โหนี่ครับจังหวะพลิกเหลี่ยมมวยไทยนี่ครับสวยฮะโอ้โห ลงไปกองอยู่ข้างล่างนะฮะ มาแต่กรรมการเตือนครับโอ้โห เกียร์ขาหรือเปล่าครับ ไม่สนครับรถถัง บอกว่าจะอัดหรืออย่างเดียวครับเทนชิน บินมาไกลครับต้องขอเตะหน่อยครับเตะขวามา ต่อยโอ้ยต่อยซ้าย เทนชินซ้ายรอบวกอยู่แล้วนะฮะ รถถังเตะครับ มา โดดเข่าอุ้ยโดนเกียร์ขาฮะ จังหวะกระโดดเข้าไปนะครับของรถถัง โดดเข่าแทงมา กำลังมันฮะ มาต่อเกมมายกที่4ฮะ เดินเข้าหาเตะขวาครับรถถัง รุ่นนี้ไม่มีเหนื่อยครับบูอย่างเดียวรถถัง กระแทกขวาออกมาครับเทนชิน นี่ครับแก แหมรอจังหวะ ต่อยไม่ถึงฮะรถถัง เดินยองไปเตะขวาครับ มา จะหนีไปไหนครับเทนชิน เตะขวาไม่ถึงครับ รถถังกวักมือเรียกครับบอกเข้ามา จะหนีทำไมครับโอ้โห เดินย่องเข้าหารถถัง ต่อยขวาครับมา อัปเปอร์คัตซ้ายขึ้นไปครับเทนชิน รถถังเดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะต่อยขวาเตะซ้ายครับรถถังเตะขวาหนึ่งทีฮะ นี่ครับโอ้โหจังหวะบวกก็มาบวกหมัดซ้ายกับขวา มีลุ้นนะครับหมัดบวกโอ้ยมาดีกะโลก็มาครับเทนชิน โอ้โห มายังไงครับท่านี้ มา เจ้าตัวยังงงฮะ มาจังหวะเอาหัวมุดหนีเทนชิน ไวมากครับปาดเปรียวครับ นี่ครับต่อยขวาครับรถถัง อุ้ยแทงเข้าซ้ายคืนครับเทนชิน รถถังวิ่งเข้าหาอัดโอ้โหอัดเต็มแข้งขวาครับดอกนี้ฮะ มาขาโชว์เลยนะครับ โดนกระจับหรือเปล่าครับ กระจับน่าจะหลุดครับมา คอมอน ถังบอก ไม่เอาหน้าเพื่อน นี่ กางแขนโชว์ครับ โดนกระจับหรือเปล่าฮะ คาบลูกคาบดอกนะครับ มาต่อฮะ เตะขวาครับรถถัง เตะขวา2ทีฮะมา จังหวะโอ้ยถีบหน้ารถถังอีกแล้วครับ โอ้ยแทงเข่าขวา จังหวะถีบหน้ารถถังไป2ทีแล้วนะครับ รถถังย่องเข้าหาเตะขวาครับมา ออกมาต่อยทางนอกดีกว่าครับวงในไม่ค่อยมีอาวุธ จังหวะเสียบของเทนชิน มาแยกฮะ รถถังเริ่มโมโหครับมา ตุกติกไปตุกติกมาฮะเตะซ้ายครับเทนชิน เตะขวาครับรถถังมา เตะโอ้ยโดนจับขายแล้วครับ มา เดินเหมือนเดิมครับรถถัง หมดยกครับมา โอ้โห นี่ครับสะใจฮะ มาต่อเกมวันช่วงยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ เดินเข้าเหมือนเดิมครับรถถังเตะขวาครับแม่เทนชินต่อยคืนโอ้ถังบวกครับมาบวกหมัดครับเอามา นี่ครับตบหน้าโชว์ครับบวกหมัด มาครับต่อยโอ้ยต่อยซ้ายกับขวาครับเตะขวาครับรถถัง จังหวะบวกหมัดฮะ ต่อยขวาครับมา เตะขวาหนึ่งทีฮะ โอ้ยมาดีกะโหลกครับมายก มาดีกะโหลกมายก5ครับมา ไม่มีอะไรฮะเตะขวาคืนครับมาเตะขวามาหลุดฮะดอกนี้ จิ้มขวาลำตัวครับนี่ครับล่างสลับบนครับโอ้โหเข้านะฮะเตะขวาครับมา เตะขวาหนึ่งทีฮะ เตะอุ้ยเตะขึ้นหน้านะครับโอ้โหหัวประโงกเลยฮะ อัดลำตัวครับเตะขวาขึ้นบนฮะ สวยมากครับ ออกเป็นชุดนะรถถัง โอ้ยแกจุกหรือเปล่าเทนชินถอยอาดครับ จุกหรือเปล่าครับโดนจิ้มลำตัวครับอุ้ย มา โอ้โห อัดลำตัวเยอะนะครับ เจ้าตัวจุกหรือเปล่าครับเทนชิน เดินครับรถถังเดินอย่างเดียวเตะขวาฮะ เตะขวาหนึ่งทีฮะมา หวดหน้าครับ อุ้ยอัดลำตัวครับมาดูครับโอ้โห มา จังหวะ อัดลำตัวรถถังนี้มีลุ้นนะฮะเทนชินตัวแข็งตัวงอไปเลยครับอุ้ยมานึกว่าล่วง จังหวะออกหมัดฮะรถถัง เตะขวาครับมา แม่ใครกระโดดเข่าลอยครับเกือบถึงหน้ารถถังครับเทนชิน โอ้โห ออกอาวุธได้สวยงามครับ
ラスト1 分。
เดินฮะรถถังเดินเตะขวาฮะโอ้โห เตะเทนชินเอาแขนรับเลยนะครับเตะขวาเตะขวาสองแข้งฮะ มา คู่นี้ชกกัน5ยกชกกันยาวนะฮะเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้ยโดนกวาดล่างครับมา จังหวะขาลอยนะฮะ เตะขวาครับมา
ラスト30 秒。
โยกเข้าหาฮะรถถังเตะขวาอุ้ยดอกนี้เต็มเต็มข้อครับ ล่องแข้งพอดีครับเตะขวาหนึ่งทีครับเอา มา เดินมั่งนะครับเทนชิน นี่ครับจังหวะต่อยขวารถถังโอ้เตะซ้ายคืนครับเทนชินมา โอ้ยโอ้หมัดกลับหลังก็มาครับมา แท็กซ้ายออกมาฮะ เป็นฝ่ายเดินเข้าหามาครับเทนชิน รถถังเดินมา4ยกนะครับหมดยกที่5ครับโอ้โห
これよりジャッジの判定に入ります。
มาดูผลการตัดสินนะครับมาสุดยอดฮะ แลกอาวุธครบกัน5 ยกนะฮะ
ジャッジアキヤ49対49ドロー。
ดูผลการตัดสินนะออกฝ่ายไหนฮะ
ジャッジ和田49対48青ロッタン。ジャッジ永瀬49対
มา
49ドロ
เอา
ー。よって2 フォール以上の獲得がありませんので、この後延長ラウンドへと突入します。
เสมอครับท่านผู้ชม โอ้โห คู่นี้ชิงเข็มขัดนะครับต้องต่ออีก1ยกครับ คนดูก็เหนื่อยมวยก็เหนื่อยครับมาลุ้นอีก1ยกครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบ อีกยกเดียวครับ มา
Second out, second out,
ลุ้นครับกองเชียร์ก็เหนื่อยฮะดูฮะมา
second out.
ลุ้นตัวเป็นเอ็นนะครับ อีก1ยกครับมา ยกที่6ครับมา
Extra round.
ยกที่6เริ่มครับ ยกตัดสินฮะ รถถังเดินบวกครับตอนนี้มา ไปต่อยในเจ้าถิ่นเขานะครับต้อง นี่ครับต้องออกอาวุธให้จะจะฮะ เตะขวาครับสวยฮะบวกหมัดครับรถถังมา เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับรถถัง สไตล์ต้องเดินนะฮะรถถัง เดินแล้วต่อยครับนี่ครับ เตะขวาฮะ เตะขวาต่อยโอ้ยต่อยจิ้มลำตัวนี่ มีเสียวนะฮะ มา เทนชินกระโดดมาฮะ มาล็อกคอไปอยู่ล่างฮะ เตะขวาครับสวย จังหวะอัดโอ้ยเตะขวาครับมา เตะขวาครับ เอา เดินนี่ครับรถถัง เตะขวาครับมา เตะไปที่ท่อนแขนนะครับเทนชินมวยหมัดต้องเตะอัดท่อนแขนฮะ โอ้เตะซ้ายไม่ถึงครับเทนชิน นี่ครับมากระตุกหน่อยเดียวครับมา เหลี่ยมนี้ครับสวยงาม เอา อีกหน่อยเดียวครับ เดินครับย่องครับรถถัง เตะโอ้ย จังหวะประสานแข้งกันนะฮะ มา ระฆังยังไม่ดังครับ คู่นี้ชกกัน6ยกนะฮะโอ้โห มาราธอนจริงๆครับ โอ้ยต่อยโอ้ยไม่จังหวะบวกหมัดขวารถถังฮะ เตะขวาครับ มา แม่จังหวะออกเตะขวาโอ้ยเต็มร่องแข้งครับมา เตะซ้ายคืนครับเทนชิน ออกหมัดนะครับมาบวกครับตอนนี้ โอ้โห จังหวะบวกหมัดเธอดูฮะ แม่ ตีลังกาก็มาครับยก6เทนชินออกหมัดครับโอ้โห เขาเปรียวนะครับแหมคล่องเตะขวาครับรถถังสวยฮะ นี่ครับกระตุกเหลี่ยมมา โอ้ยถีบหน้ารถถังยก6ครับ โอ้ยคู่นี้ชกกัน6ยกนะฮะมา สุดยอดครับ
赤那須川。
ดูผลการตัดสินนะฮะ
ジャッジ和田10対9。赤那須川。
โอ้ยเทนชินครับโอ้โหเป็นฝ่ายชนะรถถังไปครับ ชนะแบบงงๆครับเทนชิน คู่นี้เป็นการตัดสินที่ค้านสายตาชาวโลกเป็นอย่างมากนะครับเป็นที่ถกเถียงกันในปัจจุบันครับมาคู่นี้ระหว่างรถถังกับเทนชินครับต้องมีวันกลับมาเจอกันอีกครับ